ตื่นเช้ามานะคะ ป้อนข้าวเวกัสนี่ เป็นไก่ต้ม เอาไหม เอาเมียวเร็วเร็ว <laughs> กินยากมาก เร็ว โถเอ้ยก็แค่เนี้ย กินข้าวกินข้าว ลีลาในการกินข้าวนี่แบบที่หนึ่ง กัดลูกเร็ว เร็วเร็วดิอ่ะชิ้นใหญ่ไปเหรอ แม่ชิ้นเล็กๆให้ กัดดิ เออ อุ้ย อ่ะน้อง กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน มากินข้าวกับกัดแล้ว
เธอต้องมากินบนเตียงทุกวันเลยนะ
อืม
อุ้ยคันไปหมดแล้วลูก
เป็นไง <laughs> แป๊บนึงนะคะ เราจะเลือกด้วยนะว่าชิ้นไหนกินหรือไม่กิน ขอเหยียบเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ อืม แป๊บนึงนะคะคุณชาย อืม รอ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 แป๊บนึง เอาแป๊บนึงนะ โอ้ แป๊บนึงค่ะ อืม อืม วันนี้กินข้าวกับไก่ต้มนะคะ ยายผ่องต้มต้มไว้ให้ อืม ยายผ่องต้มไก่ไว้ให้เหรอ
เหมือนเด็กเลยอะลูก
เอาล่ะ
หนูเหมือนเด็กเลยนะ
อืม แป๊บนึงนะคะ อ๋อมีช้าเหรอ มีช้าจังเลย เออ ยอยยอยยอยเก่งจังเลย เก่งจังเลย แป๊บนึงนะ ทุกคน ถ้าเราบิดให้นะคะ น้องก็จะไม่กิน ต้องแบบ ให้คำใหญ่ๆ แล้วเขาก็กัดกินเอง ถึงจะกิน ต้องรู้ใจมากแค่ไหนเนี่ยฮึ ต้องรู้ใจมากแค่ไหนเนี่ย อร่อยไหม เออ ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยงนะคะ เพราะว่า หมาตื่นสาย <laughs> มีหมาตื่นสายด้วย นี่ถ้าไม่ได้ยินนาฬิกาปลุกจะตื่นไหมเนี่ย หืม ได้ไหม เอามีจับให้ไหม โถไหวว่ะ ได้ไหมนะ กินบนที่นอนหนูทำทิ้งไม่ได้นะลูก ถ้าทำแบบนี้ให้ไม่กินนะคะนะเหมือนแบบเราบี้บี้ให้แบบเนี้ยน้องจะไม่กิน เป็นหมาประสาท อย่าเพิ่งยืดเร็วๆอ้วน เนี่ยจะย้ายที่นิดนึง เร็ว พอแล้วเหรอ พอยัง มีคำใหญ่ๆให้อ่ะเนาะ อ๊บ ชนะแล้ว เวกัส อ่ะเร็วอย่าไปซื้อสิงโตแล้วนะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ย กินอยู่ไหม พอยังพอแล้วใช่ปะ พอแล้วใช่ไหม พอแล้วไม่เก็บอ่ะกินเสร็จก็จะไปเช็ดปาก ดูดูความเช็ดปากของเขานะคะ น้องกัด กัด หนู พอยังเนี่ย เอาอยู่ไหมเอาอยู่ปะ เอาอยู่เปล่า กินกินกิน มือมีเลอะหมดแล้ว เละเทะมากทุกคนมือ ไม่ไหวจะเคลียร์อะไรอีกคำหนึ่ง นะน้ำทำตกสิ ไอ้ ไอ้อ้วน มดจะขึ้นแล้ว หมดแล้วลูก มาขยับมากินตรงนี้เร็ว กันมา ขยับมากินตรงนี้เร็ว เร็ว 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 เร็วสิ จะกินไหมเนาะ ชิมชิมดูไม่กิน เหลือแค่นี้นะคะ พอแล้วอิ่มแล้ว แล้วดูนะไปเช็ดปากที่นอนนี้เออเยี่ยม เยี่ยมลูกเยี่ยมที่สุดเลยนะคะ กินเสร็จแล้วก็เช็ดปาก <laughs> มากินน้ำก่อนเร็ว น้องการ์ด กินเสร็จก็เช็ดปากมีหมาใครเป็นแบบนี้มั้งคะ จะเป็นแบบนี้ทุกวันไม่ว่าจะกินข้าวแบบเป็นไก่หรือว่าเป็นอาหารเม็ดเขาก็จะทำแบบเนี้ย เช็ดปากเขา เช็ดปากเหรอ มากินน้ำไหม กินน้ำเนาะ เอาเนาะ มาเร็ว ไป ขี้ขี้เปล่าไปขี้เปล่า ไปขี้ขี้เปล่า ยังไม่ขี้หรอ ขี้ขี้เปล่า ไป ขี้ขี้เรา แบบนี้จะไปออกไปล้างมือแล้วนะ นะ เอองั้นหนูอยู่ตรงนี้นะ นะ นะ เออไปเปล่าขี้ขี้อ่ะไปขี้ขี้ไหมเออไปขี้ขี้ ทุกคนเดี๋ยวกลับไปขี้ขี้ก่อนนะคะกินข้าวเสร็จแล้วไปขี้ขี้แล้ว ไปเช็ดปากเช็ดปากให้เสร็จเสร็จอ่ะ มันคาวเนาะไก่มันคาวเนาะลูกเนาะเออว่ะ เออ โอเคครับบ๊ายบายนะคะพี่ๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกัดด้วยนะครับ โถโถ สกปรกปากอะ <laughs> บ๊ายบาย